หน่วยที่ สี่ งบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้น จัดทำโดย นางสาวพนิตามาลี นางสาวอนันดา แปะทอง หัวข้อนำเสนอ หนึ่ง กระดาษทำการเพื่อจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้น สอง การจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้น ตามวิธีราคาทุนและส่วนได้เสีย สาม การจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นมากกว่าหนึ่งระยะเวลารอบบัญชี สี่ บทสรุปหน่วยที่ สี่ สาระสำคัญ การจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้น ภายหลังจากที่มีการซื้อหุ้นแล้ว บริษัทใหญ่และบริษัทย่อยต่างก็ยังคงดำเนินงานต่อไปเป็นคนละ บัญชีระบะนี้ถ้ามีงบการเงินเป็นของตนเอง ซึ่งประกอบไปด้วย งบแสดงฐานะการเงินงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น และงบกระแสเงินสดดังนั้น งบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้น จึงมีการจัดทำงบเพิ่มเติม จากงบการเงินรวมณวันซื้อหุ้น นอกเหนือจากงบแสดงฐานะการเงิน ได้แก่ งบทุนเบ็ดเสร็จรวม กำไรสะสมรวม และงบกระแสเงินสดรวม หนึ่ง กระดาษทำการเพื่อจัดทำงบการเงินรวมหลังวัน ซื้อหุ้น กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวม แสดงผลการดำเนินงานของบริษัท โดยรวมรายได้และค่าใช้จ่ายทั้งหมด ซึ่งกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวมจะมีความสำคัญในกรณีที่บริษัทใหญ่ถือหุ้นในบริษัทย่อย หากมีการปรับปรุงรายการบัญชีหรือเปลี่ยนแปลงมูลค่าทรัพย์สินจะส่งผลต่อกำไร ขาดทุน กำไรสะสม คือผลจากกำไรสะสมที่สะท้อนฐานะ ทางการเงินของบริษัท หากผลกำไรต่อเนื่องกำไรสะสมจะเพิ่มขึ้น แต่หากขาดทุนต่อเนื่องกำไรสะสมจะลดลง กระดาษทำการเพื่อจัดทำงบการเงินหลังวันซื้อหุ้น เป็นเครื่องมือช่วยจัดทำงบการเงิน โดยรวมกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวม กำไรสะสม และงบแสดงฐานะการเงินของบริษัทใหญ่และบริษัทที่ถือหุ้นเพื่อให้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของกิจการ สอง การจัดทำงบการเงินรวม หลังวันซื้อหุ้นตามวิธี ราคาทุนและส่วนได้เสีย การจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นตาม วิธีราคาทุนและวิธีส่วนได้เสีย หนึ่ง วิธีราคาทุน Cost Method บริษัทผู้ลงทุนบันทึกเงินลงทุนตามต้นทุนที่จ่ายไป โดยไม่มีการปรับมูลค่าตามการเปลี่ยนแปลงของบริษัทที่ลงทุน แต่จะรับรู้ รายได้จากเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัทที่ สอง วิธีส่วนได้เสีย Equity Method บริษัทผู้ลงทุนบันทึกเงินลงทุนโดยปรับตามการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทที่ลงทุนหากบริษัทที่ลงทุนมีกำไร มูลค่าการลงทุนจะเพิ่มขีนาและหากขาดทุน มูลค่าการลงทุนจะลดลงนอกจากนี้หากมีการจ่ายเงินปันผล บริษัทผู้ลงทุนต้องบันทึกลดมูลค่าการลงทุนลงตามสัดส่วน สาม การจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นมากกว่าหนึ่งระยะเวลารอบบัญชี การจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นมากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี มีวิธีการจัดทำเช่นเดียวกัน กับกรณีหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี ซึ่งจะต้องมีการทำทั้งงบทำไรขาดทุน ทำไรสะสมและลบแสดงฐานะการเงิน โดยในที่นี้จะอธิบายทั้งกรณีที่บริษัทใหญ่ใช้วิธีราคาทุน และกรณีที่บริษัทใหญ่ใช้วิธีส่วนได้เสียการจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นนานกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี วิธีราคาทุนการจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นนานกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี กรณีบริษัทใหญ่ใช้วิธีราคาทุนในการบันทึกบัญชีกำไรสุทธิของบริษัทใหญ่ในแต่ละรอบระยะเวลา บัญชีจะมีการรวมเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัทย่อย และในกำไรสะสมของบริษัทใหญ่ก็จะมีเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัทย่อยสะสมอยู่ตั้งแต่งวดแรกจนถึงงวดปัจจุบันเช่นเดียวกัน ส่วนบัญชีเงินลงทุนในบริษัทย่อยจะแสดงราคาเท่ากับราคาที่บริษัทใหญ่ซื้อในครั้งแรก การจัดทำงบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นนานกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี วิธีราคาทุน สรุปหน่วยที่สี่ งบการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นสามารถทำได้ทั้งงบแสดงฐานะการเงินรวม งบกำไรขาดทุนรวม และงบกำไรสะสม การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินรวมหลังวันซื้อหุ้นจะใช้ข้อมูลงบแสดงฐานะการเงินของบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยณวันเดียวกัน โดยนำบัญชีต่างๆ มารวมกันที่ละบัญชี แล้วตัดบัญชีเงินลงทุนในบริษัทย่อยกับส่วนของผู้ถือหุ้นในบริษัทย่อย และรายการระหว่างกันอื่น ในกรณีที่บริษัทใหญ่ซื้อหุ้นบริษัทย่อยในราคาทุนไม่เท่ากับมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธิในบริษัทย่อย การตัดบัญชีจะต้องมีการปรับปรุงสาเหตุของการซื้อหุ้นในราคาที่ไม่เท่ากับมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธิในบริษัทย่อยรวมทั้งอาจมีการบันทึกขาดทุนจากการด้อยค่า ค่าความนิยม หรือการคิดค่าเสื่อมราคาด้วย จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ